สวัสดีครับ วันนี้เรา ครอบครัว เหล่าวงถนอมเงินนะครับ หินชมพู เราร่วมใจกัน ทำบุญออกโรงทานนะครับ เป็นลอดช่องสิงคโปร์นะครับ ที่วัดไผ่ต่ำนะครับ อำเภอหนองแคสระบุรีนะครับ เป็นวัด ที่บ้านน้องรัฐนะครับ ครอบครัวเหล่าวงทำบุญกันประจำนะครับ อันนี้เป็นลอดช่องสิงคโปร์กะทิสดนะครับ ที่ขายอยู่หลังดีเคหลังโลตัสสระบุรีนะครับ อร่อยครับ ท่านใดติดใจก็ไป ชิมกันที่หน้าร้านดีเค หลังโลตัสสระบุรีได้นะครับ ตอนค่ำๆ นี่นะครับ มากันสดๆนะครับ นี่ลูกมือนะครับ คุณน็อต น้องเพน น้องรัฐ นะครับลอดช่องสิงคโปร์นะครับโรงทาน นะครับครอบครัวเหล่าวงนะครับ
เลิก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 
คนงามที่ตามเฝ้าจองน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องหัวใจ เดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจที่ยังโดนมีดกรีดเชือน ตากลมเจ้าคมเหมือนดังคมมีด สบตาเหมือนดังภาพติดฝังเตือน แก้มแดงเหมือนดังน้องแดงน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้โหนวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยา ได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจ น้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม้วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดพลัดมา หนักเบาขอช่วยน้องยาวคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย โอ้ นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม้นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดพลัดมา หนักเบาขอช่วยน้องยาวคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย
อันนี้ใส่ของเรานับเก็บมา
ประชาชนให้ความสนใจมากเลยครับลอดช่อง
นับใส่ซองโยม
สิงคโปร์ นะครับวันนี้ครอบครัวเหล่าวง
นับใส่ซองแล้วเขียนหน้าซองนะว่าเท่าไหร่
และ ร่วมกันถวายโรงทานนะครับ
ถวายท่าน อันนี้ก็ เอาซอง ไปดู
อันนี้เป็น นี่ลอดช่องดีเคสระบุรีนะครับผม
เอาซอง ซองนี้
ลอดช่องสระบุรีนะครับ
เอาซองหนึ่งซองแล้วนับใส่ซองนะ
อยู่ด้านหลังโลตัสนะครับใครสนใจนะครับ
ซองเหลือเป็นยอดเท่าไหร่เขียนจดลง
ตอนค่ำๆหน้าร้านดีเคสระบุรีนะครับ
อาจารย์ถวายแก่ท่าน
ด้านหลังโลตัสสระบุรีเลยครับ
แล้วบอกว่า จำนวนเงินเท่าไหร่ก็รับเหรียญมา 3,000 ก็3 เหรียญ
เป็นหยิบให้ลุงแก้วดิ
นะ เหรียญหลวงพ่ออุ่มย้อนยุคนะ
แม่กินยังคุณแม่กินยัง
เหรียญละ 1,000 บาท หรือ กอง หรือกองกฐินกองละ 1,000 บาทนั่นเอง
นะครับท่านใดติดใจรสชาตินะครับ
กฐินหนึ่งกอง 1,000 บาทครับเหรียญหลวงปู่อุ่มย้อนยุค1 เหรียญ
เป็นลอดช่องสิงคโปร์หลังดีเคนะครับ นี่นะเราลองชิมกันได้
ซองหนึ่งมี
นะครับโลตัสสระบุรีตอนค่ำๆนะครับ
3,000 ก็ 3 เหรียญ นะคนโย
ไป DK ก็แวะ
บอกท่านด้วยนะจะไปยื่นให้เฉยๆก็อดนะ
แก้วละ10 บาท20 บาทนะครับมีเฉาก๊วยด้วยถุงละ20
ได้เหรียญเดียวนั่นแหละ บอกท่านด้วยนะ ถ้าสองสมมติ 2,500 ก็บอกท่านด้วยว่า 2,500 ท่านก็จะได้ให้2 เหรียญ
เป็นไงบ้างครับอร่อยไหมครับ
แต่ถ้าไปยื่นให้ท่านแล้วไม่บอกท่านก็ได้แค่เหรียญเดียวแหละ
โอ้โหฟินฟิน
เพราะท่านไม่รู้หรอก
ฟินฟิน
นะ
เป็นไงบ้างลูก
ชี้แจงให้ญาติโยมรับทราบรับรู้กัน
น่า
ตอนยุค1 เหรียญ แต่ถ้าไม่ถึง 1,000 บาทล่ะ
นี่นะครับ อร่อยนะครับ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็มีของ
มือสั่นเลยครับ
ชำร่วยให้อยู่แล้ว แต่จะไม่ใช่เหรียญหลวงพ่ออุ่มย้อนยุคนะคุณโยม เราทำบุญเราอย่าเจาะจงว่าเราอยากจะได้ไอ้นี่แต่ ของมีจำกัดนะคุณโยม เพราะท่านใช้แค่ตุปัจจัยเยอะ จะไปปลุกเสก3-4 วัดก็ใช้เงินตั้งหลาย นี่นะคุณโยมท่านก็ไปได้รับทราบว่าไอ้ซองนี้เท่าไหร่ นะ
ท่านใดเข้ามาชมนะครับ วันนี้หมูป่าพาตลอนเรามา งานกฐินวัดไผ่ต่ำนะครับ
โยมอย่ารีบไปไหนนะ